การลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ คนที่มีเงินเยอะ แต่ว่าเป็นเรื่องของคนที่อยากให้เงินเนี่ยทำงานแทนเรา ยิ่งเราเริ่มเร็วอ่ะเงินก็จะยิ่งมีเวลาที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ พี่อยากให้จำไว้หลักๆ3อย่างนะครับ 1คือเริ่มจากน้อยๆ เริ่มจากน้อยๆในความหมายของพี่เนี่ยก็คือเราเริ่มจากน้อยๆทั้งในเรื่องความเสี่ยงแล้วก็เงินลงทุนครับเราเลือกจากความเสี่ยงต่ำๆก่อนแล้วก็เริ่มจากเงินลงทุนน้อยๆก่อนเอาให้อยู่ในกรอบที่เรารับได้ก่อนนะครับ2คือทำอย่างต่อเนื่อง ก็คือพยายามลงทุนแบบ DCA อย่างต่อเนื่องครับเพื่อลดความเสี่ยง แล้วก็ เก็บเงินไว้ใช้ในระยะยาวนะครับ3ก็คือให้เราลงทุนในความรู้ของตัวเราเองก่อน ก็คือเราศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจในสินทรัพย์ที่เราจะลงทุนให้ดีก่อน ดูคลิปเต็มได้ที่ช่องอยากเล่าแล้วก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ